ขอบคุณโปรรถบ้านนะครับ เอารถมาส่งถึงที่เลยครับ จังหวัดชัยนาทครับ ส่งจริงตรวจสอบรถแล้วตรงปกนะครับ มาเร็วตรงเวลาครับ ยอดครับ
ใครหารถบ้านสภาพเดิมๆครับแล้วก็ใส่ทรงซิ่งใส่ล้อแม็กให้บอลกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยราคาไม่แรงนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัมมาเตอร์โปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับเป็นเจ้า Honda Civic FB นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยมากแล้วก็แต่งล้อแม็กซิ่งให้เรียบร้อยกันนะครับเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆมีแค่ล้อแม็กกับสปริงโช้คนะครับที่เปลี่ยนไปนะฮะบอกเลยว่าใครที่หารถ Civic FB แต่งทรงสวยๆสักคันหนึ่งครับบอกคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับก็รถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาชมรีวิวเจ้าคันนี้ครับว่าสภาพโดยรวมจะสวยงามขนาดไหนมาชมเลยครับผม Honda Civic FB นะครับบอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่เรียกว่าโดนใจวัยรุ่นนะฮะขายดีตลอดนะครับแล้วก็มีแต่คนตามหามาเรื่อยนะครับเพราะว่าดีไซน์ต่างๆเขามันสวยงามครับมันออกแนวแบบโมเดิร์นทันสมัยมากเลยนะครับ Civic FB คันนี้นะฮะนี่ครับดูจากโคมดูจากกระจังหน้าได้ครับกระจังหน้านะครับเขาจะมีเป็นสองชั้นนะครับชั้นด้านบนนะครับจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับหมดเลยทั้งโลโก้เขานะครับและน่าจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ด้านล่างลงมานะครับ จะมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับอ่าเราเป็นตะแกรงรังผึ้งเดิมโรงงานนะครับคันนี้จะไม่มีสเกิร์ตรอบคันนะครับผม โคมไฟหน้าครับโคมสวยโคมใสโคมเดิมครับไฟหน้าสวยๆงามๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนนะฮะการันตีว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนครับคันนี้ สีขาวครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานมีเก็บสีมาบ้างนะครับแต่ก็โครงสร้างถือว่าเป็นโครงสร้างเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ล้อแม็กครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กซิ่งครับของเรครับ ซี อี ยี่สิบแปดนะครับเบิกใหม่นะครับยางก็ยางใหม่ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอันนี้ผมเบิกให้ใหม่หมดเลยนะครับโช้คเป็นโช้คเดิมแต่สปริงเป็นสปริงโหลดนะครับเนี่ยสองนิ้วสอดพอดีครับดิสเบรกต่างๆครับอยู่สภาพดีนะครับผมแล้วก็จานเบรกโอเคครับแล้วตามพลาสติกซุ้มล้อก็คือไม่แตกไม่หักนับอยู่ครบหมดเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับเป็นของเดิมติดรถนะครับผมกระจกข้างเขาเป็นกระจกข้างเดิมนะครับไม่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมตรงนี้ กันสาดนะครับคันนี้ใครที่ชอบแบบว่ารถไม่ติดกันสาดนะครับคันนี้คือเดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีติดมาเลยนะครับมือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเป็นกุญแจแบบว่ายังไม่ใช่ตัว smart key นะครับ อ่ะเปิดเข้ามา หนึ่งจุดแปด เอส นะครับผมจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับคันนี้เบาะผ้าก็จะเป็นภายในสีครีมนะครับสีสะอาดมากนะครับผม ใครชอบแบบนั่งรถแล้วเบาะไม่ร้อนนะครับเบาะผ้านี่ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ ข้างบนจะเป็นชิ้นงานจะเป็นหนังแบบ ตามสไตล์ของ CivicFB นะครับ แล้วจะเป็นพลาสติกแล้วจะเป็นผ้านะครับผมอ่ะมาดูโครงสร้างกันโครงสร้างของประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะมาเลยครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆงามๆนะครับเม็ดอาร์คของเจ้าคันนี้นะครับเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับการันตีว่าของเดิมแน่นอน เบาะด้านในนะครับเบาะด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับผม นี่ครับเดิมๆเลยครับไม่แตกไม่หักไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีทำความสะอาดซักใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับมาประตูหลังฝั่งซ้ายครับเดิมหมดเลยครับทั้งทั้งด้านบนและด้านล่าง สำคัญครับนี่เขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับผมของ Honda หมุดของเขายังอยู่ครบนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับเลขเครื่องยนต์อยู่นี่เลขตัวถังอยู่ด้านบนนะ ไอ สิบแปด หรือว่า สิบแปด อาร์ นะครับคือเครื่องยนต์ของเขานะครับผม อ่ะมาดูด้านหลังกัน แผงข้างประตูต่างๆครับอยู่สภาพดีนะครับนี่ก็ผ้าต่างๆไม่ขาดนะครับ เม็ดอาร์เป็นยังไงบ้างนี่ครับดูเลยครับ เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Honda Honda จะมีตรงนี้นะครับ นี่คือ เป็นของเดิมจากป้ายแดงต้องอยู่ครบนะครับถ้าตรงนี้หายไปแสดงว่ารถมีอุบัติเหตุหรือชนหนักเข้ามานะครับด้านข้างเบาะด้านหลังครับจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับสภาพการใช้งานครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับผ้ายังเต่งยังตึงฟองน้ำไม่แตกไม่หักนะครับเขาจะมีนี่ด้วยที่วางแขนหรือที่พักแขนนั่นเองนะครับ มีที่วางแก้วด้วยนะครับถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับสภาพของผ้าต่างๆก็ฟองน้ำต่างๆนะครับโอเค ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับผม เป็นล้อแม็กซิ่งเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเป็นของ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับผมแม็กเบิกใหม่หมดนะครับอ่ะยางปีสองพันยี่สิบสองยางของ Falken นะครับผมยางดีครับผมอันนี้ ดิสเบรกมีสี่ล้อนะครับผมจานเบรกทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับผมโช้คเดิมหมดนะครับ อ่ะเอาไปนี่คือไม่ต้องทำอะไรครับยางก็พร้อมใช้นะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคครับ รถสีขาวแม็กสีทองครับแล้วก็ใส่ fitment สวยๆนะครับโหลดสปริงลงมานะครับเป็นสปริงโหลดสวยงามมากๆนะครับสีนี้ นี่ครับด้านท้าย ไม่มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับไม่มีเลยแล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะครับไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผม อ่า หนึ่งจุดแปด เอส ก็คือสภาพเดิมๆเลยนะฮะ โครงสร้างเป็นยังไงนี่ครับมาดูเลย น็อตฝาท้ายนะครับน็อตฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีการแกะมา ตะเข็บต่างๆอยู่สภาพดีครับ ทั้งซ้ายและขวาเดิมหมดเลยนะฮะ ด้านท้ายครับ ตัวขันยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับนี่ยางอะไหล่นี่แล้วก็ด้านหลังซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับรถไม่ใช่รถตัดผุหรือรถตัดต่อตัวถังก็รถไม่ใช่รถติดแก๊สนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆฮะ สภาพสวยครับผม นี่มีทุกอย่างที่เป็นของเดิมของเขานะครับผม Civic ก็จะมีพื้นที่ใส่ของค่อนข้างเยอะนะครับถือว่ากว้างมากเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ไปเที่ยวสบายครับขนของนี่คือแบบเต็มๆครับกระเป๋าเดินทางสัพเพเหระ ครบครันนะครับ ล้อแม็กหลังฝั่งขวานะครับผมเป็นล้อแม็กเดียวกันนะครับยางฟาลเคนเหมือนกันนะครับยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมมีน็อตซิ่งให้ด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะอ่ะมาดูด้านในต่อนะครับแผงข้างประตูต่างๆอยู่สภาพดีหมดนะครับไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผ้าต่างๆไม่ขาดนะครับ เบาะด้านในเบาะต่างๆเห็นไหมครับอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากขอดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับผม เอาก็มาดูนี่ครับเม็ดอาร์กัน นี่ครับเม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ ก็ด้านข้างนี้นะครับ ของเดิมอยู่ครบหมดนะครับ รถสวยรถเดิมดูง่ายครับรถเดิมๆเนี่ยดูง่ายมากนะครับ เอานิ้วลูบ นะตามตะเข็บต่างๆดูจะรู้เลยครับว่ารถทำสีหรือไม่ทำสีมานะครับ นี่ครับประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมๆครับรถไม่เคยถอดประตูนะครับผม เดิมๆหมดเลยแล้วก็สติกเกอร์งมยางสเปคยางอยู่ครบนะครับ อ่ะเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยนะครับ ตอกชัดนะครับคันนี้ การันตีว่ารถเดิมแน่นอนนะครับรถสภาพดีครับรถเดิมรถบ้านเดิมๆแผงข้างประตูฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับนี่ พับเก็บกระจกหูช้างนะครับปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานี่แล้วก็ กระจกหูช้างปรับ ได้หมดเลยนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วกระจกไฟฟ้าปลดล็อกประตูกับประตู กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับ แผงข้างประตูถือว่าสวยครับเดิมๆเลย หนึ่งจุดแปด เอส เนี่ยครับเบาะจะเป็นเบาะธรรมดานะครับผมจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับผมแล้วกุญแจจะจะจะเป็นกุญแจเสียบไขนะครับผม อ่ะด้านในเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูเครื่องยนต์ก่อนครับว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด คันนี้นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมาพร้อมกับบล็อก อาร์ สิบแปด หรือว่า สิบแปด อาร์ นั่นเองนะครับผม นี่ฮะสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับ โครงสร้างเป็นยังไงบ้างครับมาดูสติกเกอร์ต่างๆนะครับสติกเกอร์ อยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์อาร์เลขตัวถังต่างๆน้ำยาแอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงนี่ครับ หัวน็อตเดิมนะครับผมรถเคยเก็บสีมาแต่ว่า ไม่มีการแกะมานะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุมาเลย นะสองฝั่งเหมือนกันนะครับ นะครับเดิมๆเลยนะเห็นไหมฮะ อ่า การันตีครับว่ารถเดิมแน่นอนคานหน้าเดิมรถไม่เคยแกะคานไม่เคยทำคานมานะครับ รถไม่มีชนมาครับรถไม่มีอุบัติเหตุมานะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโครงสร้างสวยเครื่องยนต์ดีๆครับเครื่องยนต์เดิมครับเอาก็การันตีไมล์แท้รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมน้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะมาชมหน่อย โอเคน้ำมันเครื่องยังไม่ดำนะครับยังลื่นอยู่นะฮะนี่ อ่า ถือว่าอยู่สภาพดีครับกรองอากาศเครื่องยนต์แบตเตอรี่ถือว่าแบตเตอรี่ใหม่นะครับอันนี้ ไฟยังเต็มอยู่นะครับ แบตเตอรี่ของ FB แบตเตอรี่นะครับแบตใหม่นะครับผมใช้ประมาณสองปีนะครับผม สภาพกรองอากาศสภาพปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับ รถบ้านเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่ใช่รถน้ำท่วมไม่ไม่ใช่รถแต่งซิ่งไปจูนเครื่องยนต์มานะคันนี้คือเครื่องยนต์เดิมๆนะครับมีแค่ใส่ล้อแม็กซิ่งอย่างเดียวนะครับผมให้มันสวยงามนะฮะเดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านในของเจ้า Honda Civic FB คันนี้ครับว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับ เป็นกุญแจไขนะแบบนี้นะครับผมมีดอกเดียวนะ อ่าสตาร์ทง่ายครับแบตยังดีแล้วแอร์เย็นไวมากนะสตาร์ทไปเกียร์ติดแล้วนะฮะ อ่าโอเคครับแอร์เย็นไวพอสมควรเลยนะครับ สภาพต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับนอกจากคอนโซลนะฮะคอนโซล Civic FD เนี่ย FB นะจะมีเอกลักษณ์คือลายของคอนโซลเขานะฮะจะไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกธรรมดาทั่วไปนะเห็นไหมฮะมันจะมีเหมือนมี texture เป็นขูดๆนะอันนี้มันมันไม่ได้เป็นรอยนะนี่คือของเดิมของเขานะครับทำออกมาจากป้ายแดงนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าครบนะครับรถไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าไงความปลอดภัยคือคือครบเลยครับแอร์แบ็กก็มีหมดนะฮะ อ่าโอเค พลาสติกต่างๆคอนโซลถือว่าอยู่ดีครับ ไม่แตกไม่หักนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นไวมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเสียงของเขานะครับเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานสามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับ แล้วนั่นจะเป็นโซนแอร์นะครับผม แอร์นะครับจะเป็นแอร์มือหมุนหมดนะครับจะไม่ยังไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิด้านนี้นะครับผมปรับโหมดตรงนี้นะครับ ความแรงอยู่ตรงนี้นะฮะ ปลั๊กสิบสองโวลต์ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆต่อตรงนี้ได้เลยนะครับที่วางของนะครับที่วางสัพเพเหระเอาใช้ได้หมดนะครับที่วางแก้วใส่ได้สองแก้วนะครับตรงนี้ ที่พักแขนจะเป็นผ้านะครับผมนี่อยู่ต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ นี่เดิมๆเลยนะฮะ โอเคเป็นมือธรรมดานะครับผมจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแล้วก็เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับผม พี อาร์ เอ็น ดี ทั่วไปนะครับ multifunction พวงมาลัยนะครับจะมีฝั่งซ้ายฝั่งเดียวคือควบคุมของสื่อ Entertainment ฝั่งนี้นะครับไม่มี cruise control นะฮะสภาพพวงมาลัยก็ถือถือว่าหนังเดิมนะครับหนังไม่แตกไม่หักนะครับ เลขไมล์สองแสนห้าหมื่นนะครับคันนี้รับประกันไมล์แท้รถเข้าศูนย์ตรงตลอดทุกระยะนะครับผม มีโหมด Eco ด้วยนะครับจะขึ้นตัวใบไม้ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดเปิดนะครับ โอเคครับก็โดยรวมถือว่าอยู่สภาพดีนะฮะ ใครหารถบ้านสภาพเดิมๆครับแล้วก็ใส่ทรงซิ่งใส่ล้อแม็กให้บอลกันนะครับคันนี้บอกเลยว่า สวยนะครับแล้วก็ผ่อนเบาๆราคาไม่แรงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมไปแจ้งหน้ารถนะครับไปเลย ตอนนี้นะครับ Honda Civic คันนี้ผมขายราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับผมเพื่อนๆได้รถ Honda Civic ไปใช้กันนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กซิ่งไปด้วยนะฮะราคาเบาๆผ่อนเบาๆเดือนละ เจ็ดพัน นิดหน่อยเองนะครับผมหากสนใจซื้อทำยังไงครับหากซื้อสดนะครับไม่สะดวกเดินทางมากับรถเองใช่ไหมครับสามารถใช้งานกันครบครับก็แชร์โลเคชั่นมาครับทางร้านเรามีบริการส่งรถสกายถึงหน้าบ้านเลยนะครับต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะครับผมแต่ไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแค่ไหนก็ซื้อรถได้นะครับเราบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมซื้อออนไลน์ง่ายในเดียวกับทางทางรถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางการโปรรถบ้านนะครับผมแต่วันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Honda Civic เอฟ ดี คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสนใจก็ไหนสามารถคอมเมนต์บอกโทรเข้ามาสอบถามผมได้ตลอดนะครับรถเข้าทุกวันนะครับผมทาง TikTok และ YouTube นะครับติดตามไว้ด้วยครับผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ